เมื่อไหร่ จะเข้าใจถูกต้องว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นธรรมะ แม้แต่คำว่าเป็นธรรมะเนี่ยค่ะก็ไม่ใช่หมายความว่าเราเพียงไปจำชื่อแล้วก็เรียกชื่อนะคะแต่ตัวธรรมะจริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ธรรมะปรากฏโดยที่ยังไม่รู้จักธรรมะเลยจะรู้จักว่าเป็นอายตนะได้ไหม ก็ไม่ได้ ต่อเมื่อใดที่มีการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างต่างๆกัน เพียงสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดปรากฏ ขณะนั้นนะคะ ความเข้าใจในความปรากฏนั้นว่าเป็นอายตนะจึงเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะคลายการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนเพราะสามารถที่จะรู้ความต่างของสิ่งที่ปรากฏทางตากับความคิดนึก ซึ่งเป็นอายตนะที่ต่างกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่รู้ความต่างจริงๆจะรู้ความเป็นอายตนะไม่ได้เลย และจริงๆแล้วเพราะเหตุว่ามีการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ต่างๆออกไป ก็จะรู้ว่าที่ต่างนั้นน่ะก็เพราะอายตนะต่าง อย่างเสียงที่ปรากฏได้เนี่ยนะคะ เป็นอย่างหนึ่ง ถ้าไม่มีโสตประสาทะเสียงไม่สามารถจะปรากฏได้เลย เพราะฉะนั้นเสียงเป็นอายตนะหนึ่งขาดไม่ได้เลย โสตประสาทรูปก็เป็นอายตนะหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยและขณะนั้นจิตก็เกิดขึ้นได้ยินเสียง เสียงจึงปรากฏได้เพราะฉะนั้นก็ขาดจิตและเจตสิกไม่ได้เลย ถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะก็จะรู้ว่าอายตนะไม่อยู่ในขณะอื่นเลยนอกจากเมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏทั้งหมดที่มีณที่นั้นก็เป็นอายตนะ แต่ก่อนที่จะเข้าใจความเป็นอายตนะได้นะคะก็จะต้องรู้ลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่าง ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยแล้วก็จำคำว่าอายตนะแล้วก็จำได้ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นอายตนะหกโดยไม่รู้จักตัวธรรมะ